สวัสดีครับทุกท่านผมชยังวัฒนพงศ์นะครับเป็นเจ้าหน้าที่วางแผนผลิตภัณฑ์ของบริษัท Honda Automobile นะครับดูแลในส่วนของโมเดล Civic นะครับผมอ่าวันนี้นะครับเราก็จะมาดูตัวรถยนต์ Honda Civic ใหม่กันนะครับผมที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับผมว่ามีไฮไลท์โดดเด่นอะไรบ้างนะครับโดยหลักๆเนี่ยก็จะมี สอง เครื่องยนต์ทางเลือกให้ด้วยกันนะครับก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร VTEC Turbo นะครับผมรวมไปถึงเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เบนซิน i-VTEC ด้วยนะครับ
ครับ มีจุดเด่นไหมครับ
ได้ครับสำหรับ Honda Civic ใหม่นะครับเรามาในตัวกันชนหน้าใหม่นะครับผมแบบสไตล์สปอร์ตนะครับอย่างรุ่น อาร์ เอส เนี่ยครับก็จะตกแต่งด้วยแผง กระจังหน้าแบบ piano black รวมไปถึงวัสดุตกแต่งกรอบไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ piano black ด้วยเช่นกันนะครับรวมไปถึงล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับมาในแบบสีดำรมดำแบบสปอร์ตนะครับ
ครับผมตัวนี้นี่คือเครื่องพันห้าเทอร์โบนะครับ
ครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า VTEC Turbo นะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะครับและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรครับผม
ครับแล้วส่วนทางด้านหลังเป็นไงบ้างครับผม
อ่าทางด้านหลังนะครับก็จะมาในส่วนของตัวแถบโครเมียมตกแต่งที่กันชนด้านหลังนะครับเพิ่มความหรูหราและพรีเมียมให้มากขึ้นนะครับ
ครับ ราคาตัวนี้นี่เท่าไหร่นะครับมีมีเป็นราคาเดียวหรือเปล่าครับ
อ่าราคาตัว Turbo อาร์ เอส นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ
ครับผมแล้วก็จุดเด่นๆที่ว่าเป็นระบบ safety ยังไงบ้างครับผมตัวนี้
อ่าครั้งนี้นะครับเรามีการใส่ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะหรือที่เรียกว่า Honda Sensing นะครับประกอบไปด้วย ห้า ระบบด้วยกันนะครับระบบแรกนะครับคือระบบเตือนการ ชนของรถยนต์และคนเดินถนนนะครับหรือระบบ ซี เอ็ม บี เอส นะครับ ส่วนระบบที่สองนะครับคือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะครับพร้อมระบบปรับความเร็วตามรถยนต์คันหน้าที่ความเร็วต่ำนะครับผมหรือที่เรียกกันว่า เอ ซี ซี with แอล เอส เอฟ นะครับ ต่อมานะครับคือระบบช่วยควบคุมให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะครับหรือ แอล เค เอ เอส นะครับต่อมานะครับระบบที่สี่นะครับคือระบบ อาร์ ดี เอ็ม with แอล ดี ดับเบิลยู นะครับหรือระบบ ช่วยเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลนนะครับ และระบบสุดท้ายนะครับคือระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะครับหรือ Auto High Beam ครับผม
ครับผมก็มีมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะครับผม ครับผมแล้วตัวสีนี่ครับเขามีสีอะไรบ้างครับ
อ่าสำหรับ Honda Civic ใหม่นะครับมีทั้งหมด ห้า สีนะครับโดยจะมี สอง สีใหม่ซึ่งก็คือสีน้ำเงิน Brilliant Sporty นะครับและสีถัดมาคือสีขาว Platinum White ครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นของระบบ Honda Sensing กันนะครับเริ่มที่ระบบแรกนะครับระบบ ซี เอ็ม บี เอส นะครับวิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยนะครับอ่าหากจะเริ่มการใช้งานนะครับแค่กดปุ่มที่ด้านขวาของคนนั่งของคนขับนะครับผม ทั้งนี้นะครับ ระบบจะโชว์ที่หน้าจอมิเตอร์ ที เอฟ ที นะครับว่าระบบได้พร้อมใช้ในการทำงานแล้วนะครับ อ่าทีนี้นะครับเมื่อเราขับรถไปแล้วก็เจอเหตุการณ์ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ระบบก็จะช่วยสั่นเตือนที่พวงมาลัยและหน้าจอนะครับหลังจากนั้นถ้าเกิด มีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยระบบก็จะช่วยเสริมแรงเบรกให้อัตโนมัติครับ ต่อมานะครับเป็นระบบ เอ ซี ซี นะครับ Adaptive Cruise Control with Low Speed Follow นะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากเลยนะครับ เพียงแค่กดปุ่มที่ เมนที่พวงมาลัยนะครับ อ่าพอกดแล้วนะครับ จะสังเกตได้เห็นจะสังเกตเห็นได้ว่าอ่าตัว ที่หน้าจอมิเตอร์เนี่ยจะมีคำว่า เอ ซี ซี และ แอล เค เอ เอส ขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราขับรถที่ความเร็วเกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ แค่กดปุ่มเซตที่พวงมาลัยนะครับ พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยระบบจะทำการ อ่าเซตค่าความเร็วตามที่ผู้ขับขี่ได้ตั้งค่าไว้นะครับ แล้วก็เมื่อมีรถคันข้างหน้าเข้ามา แทรกเนี่ยด้วยความเร็วที่ต่ำกว่า ระบบก็จะทำการปรับความเร็วให้เหมาะสมกับตามรถยนต์คันหน้าครับผม แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ที่ความเร็วต่ำเนี่ยระบบจะปรับ ความเร็วจนถึงรวมไปถึงจนถึงการหยุดอัตโนมัติด้วยเช่นกันนะครับ
ต่อไปก็เป็นระบบที่สามอะครับ
อ่าระบบที่สามนะครับอ่าเรียกว่าระบบ Road Departure Mitigation นะครับ หรือ อาร์ ดี เอ็ม with แอล ดี ดับเบิลยู นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็แค่กดปุ่มด้านขวาของคนนั่งคนขับนะครับผม อ่าเมื่อกดแล้วนะครับ จะมีไฟสีเขียว เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้แปลว่าระบบพร้อมใช้งานแล้วนะครับ และเมื่อไรก็ตามนะครับ ที่รถมีการขับรถและ มีการตรวจจับเส้นแบ่งเลนบนถนนได้แล้วเนี่ย หากผู้ขับขี่นะครับ มีการเบี่ยงออกนอกเลนโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ ระบบจะสั่นเตือนที่พวงมาลัยพร้อมกับขึ้นข้อความที่หน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ แล้วก็หาก ผู้ขับขี่นะครับ ยังคงหักพวงมาลัยออกไปนะครับ ระบบจะช่วยเสริมแรงหน่วงที่พวงมาลัยให้หักกลับเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ หรือในกรณีที่ผู้ขับขี่ยังไม่ตอบสนองนะครับ ระบบจะช่วยเสริมแรงเบรกเพื่อชะลอความเร็ว เพื่อเลี่ยงความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุครับผม อ่าระบบถัดมานะครับ ระบบสุดท้ายระบบ Auto High Beam หรือระบบปรับไฟสูงอัตโนมัตินะครับ วิธีการใช้งานง่ายมากเลยครับ ก็แค่ปรับ อ่าก้านไฟนะครับ ไปที่ auto นะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราขับรถอยู่ในสภาพแสงที่ไม่เพียงพอนะครับ ระบบจะปรับให้กลายเป็นไฟสูง นะครับ หรือในกรณีที่มีรถสวนทาง หรือมีรถคันข้างหน้านะครับ ระบบจะปรับให้เป็นไฟต่ำแบบปกติครับ
ก็เป็นจุดเด่นประมาณสี่ข้อของระบบ Honda Sensing
ใช่ครับผม
นี้ก็ยังไงก็อยากชวนเพื่อนๆมาซื้อ Honda ตัวนี้ยังไงบ้างครับผมอยากฝากอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ ท่านไหนนะครับที่สนใจรถยนต์ ฮอนด้า Civic ใหม่นะครับ ก็ขอเชิญชวนให้ไปลองทดลองขับได้ที่ตัวแทนผู้จำหน่ายที่มีอยู่ทั่วประเทศนะครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านมากนะครับ ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ